สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเตาปิ้งย่างนะครับ ขนาดยาวที่สุดที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นรุ่น 1.5 เมตรนะครับ นี่ผ่านการรับรองคุณภาพของยี่ห้อ Big Sun นะครับ ยาวมากนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ แค่ตะแกรงก็อยู่ประมาณ 127 เซนไปแล้วนะครับ นี่นะ ก็ให้มา 2 ตะแกรงกันยาวๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ ยาวมากนะครับ แล้วก็นี่อีก1ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นบังไฟนะครับ ยาวมากนะครับ นี่นะทุกชิ้นนะครับจะเป็นสแตนเลสแท้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวสนิมเลยนะครับ อันนี้ก็มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือจะมี4หัวนะครับ นี่ฮะ4หัวเรียงยาวเลยนะครับ ข้างละ2หัวนะครับ เป็นหัวเตาอินฟราเรดนะครับ ใช้แก๊สนะครับ ยาวมากนะครับรุ่นนี้นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่จุดนะครับ ข้างละ2ตัวนะครับ ที่เห็นท่อขาวๆนี่เป็นท่อเดินแก๊สนะครับ นี่ฮะ ยาวจริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นถาดใส่น้ำนะครับ นี่ดึงออกมาแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ ตอนปิ้งย่างนะครับ ก็จะร้อนเร็วขึ้นนะครับ นี่ชิ้นหนึ่งนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเลยนะครับ ตอนปิ้งนะครับ อันนี้นะครับก็มาดูโครงสร้างภายในเตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งชิ้นนะครับ โครงสร้างหนาและแข็งแรงมากนะครับ สินค้ารับประกัน1ปีนะครับของ Big Sun นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ฮะโครงสร้างแข็งแรงมากนะครับ โอเคนะครับ สวยงามมากเนี่ยทั้งแท่งเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างผลงานนะครับ จากการใช้จริงนะครับรีวิวของลูกค้านะครับที่ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการ ปิ้งย่างไก่นะครับ ก็มืออาชีพใช้กันเหมาะมากเลยนะครับ เพราะว่ายาวมาก รองรับปริมาณการปิ้งแบบคุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ภาพจากร้านมาล่านะครับ อันนี้นะครับ ก็ใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเยอะมากนะครับ ต้องใช้เตาที่ขนาดใหญ่ในการปิ้งย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะเป็นเตาไร้ควันนะครับ จะไม่กวนใจเลยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เบอร์ 0992863083 นะครับ แอดไลน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ